สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เดี๋ยวทางบ่าวโอลีสิพามาเบิ่งตลาดแลง
ตลาดแลง
เซโนพี่น้อง
เซโน่ จอดพูดได้หมดเลย
จอดวังเอาจอด เจ้าบกเขาห่มเขาบ่เก็บค่าฝากก็เก็บคือกันเนาะ
เก็บนะพี่บอกเก็บ เก็บได้อยู่
แม่นบ่ แล้วมันไกลแฮง เดี๋ยวจะไปซื้อซีนหมูมาเก็บไว้ให้สาวน้ำกินพี่น้องกินทั่วทีบลายกาพิษกับ พิษเวรว่าซั่นสา ไปเด้อพ่อเอ้ย พิษกรรมพิษเวร PKK ญี่ปุ่นใส่ผ้าปิดปากพี่น้อง นี่จะเป็นหมากไม้ เสื้อผ้า ส่งสลิป ตลาดแลงจะเปิดเฉพาะตอนแลงเท่านั้นพี่น้อง ตอนเช้ามันจะบ่เปิด สิ้น หนังหมูบ่
นางง่วง
โอ้หนังงัวพ่อ อีหยังนี่ ขี้เหล็กบ่ ขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็ก 2 4 6ไปพ่อ
เอาเตียงตุ้มหัว
ฮะ นี่จะเป็นมันเผา เพิ่นเคยเห็น ฮะนี่เด้อใครหาเจ้าเด้อ
ให้บุญเด้อเบิ่งตานี่เนาะ
จะเป็นยัง
ทึกระเบิดแต่เขาเนาะนี่ก็ยังข้างแหลกเบิ่งนี่
จะมาได้ใส่นี่
มาแต่บ้านช้างเมืองสปูน
เสปูน
บ้านช้าง
มาแต่โดนแล้วบ่นี่
ยาเก
มือนี้นี่
ขี่รถมาบ่
กิโลซาน
เออพ่อมาตลาดแลงมาหาชุ่มเลข
ได้ลายแล้วบ่มื้อนี่
ฮะ
ได้ลายแล้วบ่มื้อนี่
บ่มีรายได้ได้กันบ่ชุ่มเลข
นี่เบิ่ง ยังข้างแหลกนี่
ฮะ เล็กบ่เล็กเข้าบ่
แหลกแหลกนี่จับเบิ่งนี่
มาหาชุ่ม
ฮะ
อ๋อโอเคลูกเจ้าบ่นี่
ลูกก้อยอยู่
เมียเจ้าได้ชาไปใส่
เฮือน
บ้านใดนะเจ้า
บ้านช้าง
บ้านช้าง
เมืองสปูน
มาได้ไหม
โอ้เมืองเซโปน
เอ้จึงบ่เห็นป้าแต่
โอเคโอเค
นี่ชื่อคอยนี่
ฮะ
เอาค่อยเอาให้เจ้าผู้ละ 2,000 เด้อจ้ะ
ให้ปุ่นให้ยืน
ดูดีไหมฮะ
หรือปลาแกง
เรามาขอทานพี่น้อง
เออ หมูดิ
เมียเจ้าบ่มานำบ่
เมียคอยในเฮือน
โอ้เราอยู่เฮือน โอเคโอเคไปปะเมียเราบ่มานำ
มันก็ มันก็0770แล้วจ้ะ เอาตัวนี้เลยทำไม บ่ชื่อน้องหันได้
ปักอีหยังนี่ สลัดบ่ โอ้ค่อยบ่จักคักสลัด
แนวกิน ใบเดียวก็เชื่อเรียกนะ
นี่เด้อพี่น้อง ยังจำทุกคำที่บอกเธอ
จากงานอยู่พอจอนภาคชื่อประทู10,000
ปลาทูในใช้ค่อยลงเลย พอจะไปเพียงนี้ได้ปลาทู พอแล้วไป
แม่จะมานำเราบ่ได้มา
นี่ได้ปลาทู
พอได้ประทู
ทู
ว่าที่ชุ่มใหญ่7007
พอเอาดอกจากขอบใจ ไก่พี่น้อง
ใช้อันแนวกิน
พุ่น
ฮะ
พุ่น โซนนั่นพุ่น
เด้อกินเลย
ปลาดุกได้นี่ดุกพี่น้อง
คิดเหมือนกัน
ชิ้นกล้วยอันนี้ชิ้นม่วง
เพิ่นเผาแต่
เขาบอก
ตอนไหนมาแต่เช้า
ฮะ
แต่เช้าบ่
บ่ตอนเพลนเนี่ยเขาขาย
ตัวนี้ก็เพนบ่
นี่ค่ะ
งัวหรือควายอะนะ
อันไหนลูก
งัวนี่
ตัวนี้เนื้องัวอันนี้เนื้อควาย
คือเอาจะบ่เอาจักหน่อย
นี่
แต่ซีนนะ เท่าไรตัวนี้
เอานี่ใส่เป็นรูเนาะ เนาะนี่ป้าสิใส่ให้เสร็จๆนี่
พอเอาตามมันปะ
ว้าว
อ่า
ใส่มันดูหลุดเนาะ
เอาชิ้นอีกวะ
อีกเนาะเอาใส่เป็นแสนเท่านั้นแหละเนาะ
เอาชิ้นอีก ฮะ
อ่ะพันพูนน่ะแสนเศร้านะแต่แสนเดียว
โอ้
ให้ตัวเองเด้อนี่เด้อจังไรจำนี่เด้อ
เจ้าเจ้า มา
อืม
แสนเศร้าบ่ได้เว้า
ตื้มสิ
ฮะ
เงินตัวเท่าไหร่
มีแล้วเงิน
เอาเงินตัวเงินเอา หล่าขายยางมันบอก
หืม
หล่าขายยางมันบอก
แสนเดียวป่ะป่ะ
เออแต่คือขายลายแท้เนาะป้าใจดี
เอ อป้าให้ซุ่มให้บักละลาย
เออเอาซื้อได้ขายมันเด้อป้าเด้อ
อ่า
อ่า
น้อง
ซุ่มเลขก็ให้ถึกแมลง
โอ้ย
ซุ่มเลข6 ตัวป้า
ลูกเอ้ยเราทอน
จ้าเจ้า ฮะ
ซื้อมาจนบ่มีเงิน
จ้าเจ้า
บ่ถึงจ้า
ฮะ
เถื่อ
ไปชื่อนั่นได้ป่ะ
ซื้อเลขหกโลไม่เท่าในบ่
ซื้อหมู
ไม่ใช่
ได้ขายได้สินะจึงไปอยู่ไม่ใส่
ซื้อหมูได้บ้าน
ใจขอบใจ
หมูจากได้แต่ชิ้นมันได้หมูนะ
แต่น้อยแบบนั้น ง่ายมาขายนี่ ตอนเช้าไปขายพุ่นบ่
เออ
ตอนเช้าไปพูดตอนแรกนะว่าพี่
เอาเลย
นี่ดิ
ตัวนี้ก็คือผักเอาตัวนั้นบ่
ตัว
ฮะตัวนี้
โลนึงเท่าไหร่นะจ๊ะค่ะ โลเดียวเด้อ
เอามันแล้วไม่ได้
บ่แล้วมีเงิน50นี่
60หนึ่ง
โลเดียวเอาโลเดียว
ให้แล้วนะ50ก็ได้โอ้ย
เหลือนะพ่อซื้อให้ดอกนา เจ้าได้สักกินงัวบ่จะหา
เออนี่ครับกินเนื้อ
นี่
กินงัว
ครับครับ
ซื้อมาให้สาวน้ำ
อ่า
ตื่มให้อีกนี่
ขอบใจขอบใจ
ขาประจำ
ประจำก็
ข่าวประจำ ประจำเทื่อเดียว
โอ้ยแต่ได้มาแล้วนี่เมียเจ้านายเลย
เข้าใจเข้าใจ
เธอจักแล้ว
อืม ไป
เราหมอพรหมอล่าผัวลาวเลย เป็นผู้นำใหญ่
อืม
ผัวเราได้เป็นผู้ใหญ่
เออนี่เด้นี่
เอาบ่
นี่เด้พักไปพันกับพุ่นเจ้าฮะ
เอาให้แม่บ่
ถึก อันนี้เอาสิเอาให้ยังอันนี้เอากำนึงอันนี้
เอามาแล้วอันนี้ก็ได้
นี่นะกินนี่
ฮะเอาซองแล้ว 3 กำ 5บ่จะว่า เอา3กำก็ได้กิ๊พอแล้วเนาะหรือบ่พอกิ๊
อ๋อ
3กำ
พักรวมเด้บัดนี้ เดี๋ยวได้จะกินเบิดนะ
ถุงใหญ่ขนาด
มันเอาลายพูดมันนะเจ้า
เอาตัวนี้เลย มัดหนึ่งบ่กิ๊
มัดหนึ่งเท่าไหร่นะ เออเอา
เอาสองกันพันเอาสอง
พักรวมจะดิ เอา3,000ที่พอมันจะพอ10
ฮะ ตัวไหนพักรวมเนี่ยฮะ
3,000จะพอกินป่ะ
5 8 2เออ พอเดี๋ยว เหลืออีกเหลืออีกเออมีไข่มีไข่ว่า
จะมีว่า10,000นะพ่อ
นี่
เดี๋ยวสิพ่อซื้อพี่น้องเอ้ย บ่เลยอุตส่าห์ซื้อ หมูมาให้สาวน้ำ
หาเบิ่งไม่หาผักเรางาม
เอาเนี่ยพ่อเจ้านะ เอาได้ชิ้นเจ้าอย่าลืมชิ้นจะได้
ใจ
เจ้าหน่อยแล้วพี่ผมเพิ่งกินอยู่เฮือนนะ
ไอ้มัน สามเจ็ดติด เจ้า ได้แล้ว
ด้วยขอบใจขอบใจ พอ
พอแล้ว
เฮาสิไปแว่ห้าน ขายกระซ้ำกระซิมสิไปซื้อมุ้งบักกี้เด้อ
ไม่ใช่
อยู่พุ่นแล้วอยู่แคมทางพุ่น
ฮะ
อยู่แคมทาง
วางไหน
น้ำหวานเอาน้ำกินบ่ได้บ่พอน้ำหวาน
บ่
บ่ได้เนาะ
ฟังสิ เรื่องนี้
ช่วงสลิดเลยพี่น้องเอ้ยช่วงสลิด นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยตลาดก็ได้ข่อยพาข่อยมาซื้อเบิ่งของซื่อดอก ซื้อของ สาวขายช่องสลิดพี่น้องเอ้ย เป็น โอ้พอ อาน้ำกินยังได้บ้างไหม หรือบ่กินบ่
ได้นะ
บ่แม่นดอกพอบ่มีแนวกินได้ ค้านว่าสิ กินบ่ได้กินหยังบ่ได้มันเสี่ยงเนาะ